สวัสดีครับ พบกับรายการ TrueThailand ผมดร.สุวิทย์ เมษินทรีย์ วันนี้จะพาพวกเราไปพบกับท่านอาจารย์น.นพรัตน์
อำนวยพิรมอนุกูล หรือหนึ่งในสองพี่น้องน.นพรัตน์ผู้สร้างตำนานการแปลนิยายจีนกำลังภายใน ผู้สร้างผลงานการแปลมากกว่า 300 เรื่อง ผู้ให้กำเนิดสูตรสำเร็จยอดฮิต ด้วยการเขียนเล่านิยายจากจอแก้วเป็นตอนๆบนหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์รายวัน ในบรรณพิภพไม่มีใครไม่รู้จักน.นพรัตน์
ครับประเทศไทยของท่านอาจารย์น.นพรัตน์ต้องเป็นอย่างไรครับ
ประเทศไทยเราตั้งอยู่ที่ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะได้ชื่อว่าเป็น เมืองอู่ข้าวอู่น้ำ และ มี ชนชาติต่างๆมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเป็นจำนวนมาก และด้วยพระบารมีแห่งบูรพกษัตรา นะช่วยให้ประเทศไทยเราเป็นปึกแผ่นมั่นคงตราบเท่าทุกวันนี้ ผมคิดว่า พวกเราควรจะปลูกฝังจริยธรรมคุณธรรมในจิตใจของคน นะ ก็ต้องนึกถึงส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ผมว่าถ้าเราเสียสละตัวเองซะบ้าง แล้วก็ ลดละทิฏฐิตัวเองซะบ้าง รับฟังความเห็นคนอื่นซะบ้าง นะฮะแล้วก็ คนที่ทัดทานเราถ้าทัดทานด้วยความบริสุทธิ์ใจก็ควรจะรับฟังแล้วก็ช่วยกันผลักดันช่วยกันนำพานาวาประเทศเนี่ยให้สู่ความเจริญรุ่งเรือง ควรจะประพฤติตัวอย่างเช่นคำคมของ ปราชญ์ โบราณท่านหนึ่งไว้ว่ากังวลก่อนความกังวลของแผ่นดิน ยินดีหลังความยินดีของเขตแคว้นนะฮะก็คือหมายความว่าเรา มีเรื่องกังวลเราต้องของแผ่นดินเราต้องเอามาคิดเอามากังวลก่อน
ครับ
หลังจากที่แผ่นดินมีความสุขสงบแล้วเราค่อย บังเกิดความสุขสงบตามไปด้วย ก็สุดท้ายนี้ก็เลยคิดอยากจะยกอ้างคำกล่าวของนักปราชญ์ ของจีนท่านหนึ่งพูดว่า ชาติบ้านเมืองรุ่งเรืองเสื่อมโทรม ทุกคนล้วนแต่มีภาระ ผมว่าอันนี้เป็นคำเตือนใจของเราว่า ประเทศชาติไม่ใช่เป็นของใครคนหนึ่งแต่เป็นของเราเพราะฉะนั้นเราควรจะมีส่วน ร่วม แสดงความเห็น แล้วก็ ร่วม คิดร่วมทำเพื่อนำพาชาติบ้านเมืองสู่ความเจริญ ในนิยายต่างๆที่เคยแปลมานะฮะก็มีคนเขียนเอาไว้อยู่ตลอดเวลาว่าธรรมะไม่อาจชนะอธรรมต่อให้ กระทำคุณงามความดีแม้จะเพียงเล็กน้อยแม้จะปิดทองอยู่หลังพระไม่ว่าบุคคลอื่นอาจจะไม่เห็นแต่ว่าสวรรค์ก็รู้